สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ มากันแบบค่อนข้างจะลวกนิดนึงนะครับกับเจ้าตัว AY นะครับ001 หรือในปืนจริงคือ BAR 1918 BAR มาจาก Browning Assault Rifle นะครับโอเคมาดูกันต่อเจ้าปืนตัวนี้เป็นยังไงครับเจ้าปืนตัวนี้เป็นปืนสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับแต่ใครคุ้นๆจากเรื่อง Saving Private Ryan นะครับปืนเนี่ยนะครับอยู่ในกลุ่มที่เข้าไปตามหา Ryan อยู่นะครับ เจ้าปืนตัวนี้เนี่ยถ้าในเรื่อง Saving Private Ryan เนี่ย เจ้าคนชื่อไลเบนเป็นคนถืออยู่นะครับจริงๆแล้วตัวนี้จะมาพร้อมกับ หูหิ้วแล้วก็ขาทราย นะครับแบตที่ชาร์จพร้อมนะครับเจ้าตัวนี้แต่บอกเลยว่าถ้าใส่หูหิ้วกับขาทรายขึ้นไปเนี่ยปืนคุณจะหนักมากกว่านี้อีกนะครับเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าหนักมากสำหรับคนที่คิดจะเอาไปคอสเพย์ ต้องค่อนข้างวอร์มร่างกายนิดนึงนะครับขณะที่เจ้าตัวปืนเนี่ยไม่ใส่ลูกไม่ใส่ขาทรายไม่ใส่หูหิ้วเนี่ยก็ประมาณ8โลกว่านะครับถ้าใส่ครบนี่9โลไปปลายเกือบ10โลครับถ้าคิดว่าแบกไหวก็เอาเลยครับนะครับมาดูกันต่อแล้วตัวนี้นะครับห้องเกียร์ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีถอดเป็นภาพนิ่งและบรรยายให้ฟังนะครับเริ่มต้นนะครับวิธีถอดเจ้าปืนตัวนี้นะครับก็บิดเจ้าตัวที่อยู่ข้างๆประกับก่อนนะมันจะมีลูกบิดอยู่อันหนึ่งบิดปุ๊บนะครับจากนั้นนะครับดึงลูกบิดออกมานะครับพอดึงลูกบิดออกมาปุ๊บคุณจะสามารถเลื่อนชุดประกับล่างนะครับไปข้างหน้าออกได้ปุ๊บนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณก็ถอดเจ้าสปริงไกด์นะฮะตามภาพนะครับตัวนั้นออกมานะครับจากนั้นนะครับก็ดูใกล้ๆใกล้ๆคันล้างนะฮะใกล้ๆคันล้างปุ๊บคุณก็บิดไอตัวลูกบิดใกล้ๆคันล้างออกแล้วดึงออกมาเหมือนกันครับแล้วก็ค่อยเลื่อนระบบห้องเกียร์ออกด้านหลังได้นะครับคราวนี้มาดูกันเจ้าตัวนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นยังไงไปดูเลยครับ โอเคครับมาดูกันต่อนะครับจากที่ตอนแรกผมสอนถอดท่อนบนท่อนล่างชิ้นส่วนห้องเกียร์ออกมาแล้วนะครับคราวนี้มาดูกันครับตัวนี้ง่ายกับการโมสปริงไงอย่างที่ผมเคยบอกครับ โมถอดสปริงโมเองโดยไม่ต้องง้อช่างนะครับมาดูกันต่อนะครับ เห็นหมุดเจ้ากลมๆตัวนี้ไหมครับ หมุดเจ้ากลมๆตัวนี้ครับเนี่ยฮะ นี่แหละครับทำให้เราเปลี่ยนสปริงเองได้โดยไม่ต้องไปหาช่างเลยนะฮะเริ่มต้นยังไงครับดูนะฮะเริ่มต้นใช้นิ้วโป้งกดเจ้าตัวสปริงไกด์ไว้นะครับ ใช้ไขควงปากแบนดันตัวนี้ขึ้นมาเห็นนะดันง่ายทีเดียวนะฮะปึ๊บครับหลังจากนั้นก็ถอดออกมา นี่ครับคุณก็จะเปลี่ยนสปริงแข็งได้คราวนี้แต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าใช้สปริงแข็งมากนะครับเพราะว่าบอกตรงคืออะไรมันยังไม่มานะฮะแต่ว่าอันนี้มันแนวปืนสะสมนะครับให้เน้นให้ลดสปริงให้มันนุ่มลงกว่านี้หน่อยก็จะดีนะครับมาแล้วธรรมดาสมมติเราเปลี่ยนอันนี้สปริงสมัยหยิบมาเสียบนะครับปึ๊บทำไงต่อเสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ดันจากตัวนี้กลับเข้าไป นะ ฮะ จากนั้นเราก็ใส่หมุด นะครับต้องออกแรงดันนิดนึงถ้าตัวคุณแข็งมากคุณก็ต้องออกแรงเยอะเนี่ยฮะทีเดียวโอเคไหมจบแล้วง่ายไหมครับโอเคครับไปดูการทดสอบต่อไปเลยครับ โอเคครับอย่างที่ผมบอกไม่ธรรมดาจริงๆไหมตอนนี้ผมอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่าปีนี้นะครับปืนมันจะฉีกไปคนละข้างนะครับญี่ปุ่นไปแนวหนึ่งนะครับญี่ปุ่นเริ่มทำไฟฟ้า blowback นะครับเริ่มหนีไปทางไฟฟ้า blowback นะครับส่วน ไต้หวันก็จะไปอีกทางหนึ่งไต้หวันก็จะเป็นไฟฟ้าไม่ไฟฟ้าจะเป็นแก๊สนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นไฟฟ้าที่สามารถหักคออย่างตัวคาตาน่าของ WE นะฮะ WE หลังจากทำแก๊สก็เริ่มไต่มาทำไฟฟ้าจีนครับก็เริ่มฉีกอีกแนวหนึ่งครับจีนจะเน้นอะไรที่แบบว่า โมเองได้นะครับไม่ต้องไปง้อช่างอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่บอกครับคือไขควงปรับแบนตัวเดียวนะสกิดออกนะสกิดตัวไอ้ด้านบนออกปุ๊บแล้วเอาสปริงไกด์ออกเปลี่ยนสปริงไกด์ปึ๊บแค่นี้ครับอย่างที่บอกเห็นไหมครับในคลิปผมก็สอนไม่หมดว่าทำยังไงบ้างนะครับเจ้าตัวนี้แกะกล่องมาแรงเท่าไหร่บอกตรงนี้ก่อน วิ่งอยู่ 420 ฟุตต่อวินาทีนะครับ 420 ถึง 440 ฟุตต่อวินาทีแต่อย่างที่บอกครับเจ้าตัวนี้มี safe กับ fire นะครับ คือ fire คือ auto อะ fire auto ไม่มี semi นะครับ FA fire auto ผมไม่รู้ว่าย่อจากอะไรนะผมก็เดาไปงั้นนะเดี๋ยวสาวเขาฟันแท้เขาบอกว่าผมพูดผิดอีกซวยอีกครับบอยรีวิวผิดอีกแล้วนะครับมาดูกันต่อเจ้าตัวนี้นะครับ magazine บรรจุ300นัดนะครับก็โอเคกำลังสวยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ไม่มี semi เพราะถ้ามี auto คราวนี้ยังไงครับคือ เวลาเลิกเล่นเนี่ยคุณต้องพยายามสะกิดให้ออกนัดเดียวแบบสั้นๆนะฮะอย่างเงี้ยสมมติเรายิงไปใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับนัดสุดท้ายเนี่ยฟังเสียงดีมันเหมือนกับบางทีสปริงมันยืดไม่สุดแบบพยายามสะกิดให้มัน auto ทีเดียวครับ เห็นไหมฮะสะกิดทีเดียวปุ๊บจบโอเคไหมอย่างที่บอกครับก็คือปล่อยให้สปริงมันยืดที่สุดแล้วก็ปืนคุณก็สปริงคุณก็จะล้าน้อยลงช้าลงนะครับแต่อย่างที่บอกครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ในเมื่อไม่มี semi นะครับในเมื่อไม่มี semi มีแต่ auto แนะนำนะครับว่าให้ลดสปริงลงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าพูดเลยว่าสปริงแข็งอย่างเงี้ย ปืนจะอายุไม่ยาวต้องอย่างที่บอกครับว่าชุดระบบลั่นไกมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่แปลกนะครับอย่างที่ผมเพิ่งเคยเจอนะตัวนี้เป็นตัวแรกคือชุด contact อยู่ใต้ห้องเกียร์ข้างล่างนี้นะซึ่งมันต่างกับพวกปืนแอร์อะไรอะพวก249 249เนี่ย ชุด contact เขาจะเป็นชุด dip switch นะครับอยู่ใต้ตรงนี้เหมือนกันนะฮะอยู่ตรงไกเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ไกเป็นตัว contact ไงเขาใช้สวิตช์เป็น contact แล้วใช้ไกไปกดตัวสวิตช์อีกทีหนึ่งแต่ตัวนี้ใช้ไกเป็น contact เลยนะครับก็ระวังกันนิดนึงดูแลกันดีๆนิดนึงต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้เป็นปืนสะสมนะครับคือบอกเลยว่าผมบอกได้เลยครับ ปืนตัวนี้ต้องสะสมต้องเก็บไว้นะครับผมว่า คงมาล็อต2ล็อตก็คงจบแล้วเพราะว่าพูดตรงๆคือมันไม่ใช่ปืนตลาดนะครับไม่มีใครเขาหิ้วมาแล้ว ในราคาขนาดนี้แล้วก็โอเคสู้ได้น้ำหนักเยอะนะครับค่าหิ้วก็ไม่ถูกนะครับบอกเลยไม่ถูกครับ โอเคครับไปดูเรื่องการทดสอบเลยครับว่าปืนเจ้าตัวนี้ใช้ได้ไหมครับ โอเคนะครับกับการทดสอบขนาดนี้นะฮะตัวค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับแนะนำว่า ถ้าคิดจะคอสเพลย์จริงๆอย่าใส่หูหิ้วกับขาทรายครับหนักมากครับบอกเลยว่าหนักมากโอเคนะครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างการทดสอบอย่างที่บอกครับ การยิงมันไม่ใช่เป็น sniper นะครับแต่ว่ามันเป็นปืนกลที่ความแม่นยำก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้บอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับก็ลองหาดูในตลาดดูนะครับพ่อค้าทั่วไปก็พอมีตัวนี้อยู่ก็ลองดูแล้วกันรีบเก็บนะครับใครคิดจะสะสมเจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าหมดล็อตนี้ขึ้นไปนี่ผมว่าจะเริ่มหายากนะครับเตือนไว้แล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ